กฎบัตรเชียงใหม่ กลไกทางเลือกพัฒนาเมืองให้ตรงเป้าหมาย การนำเสนอกลไกพัฒนาเมืองอย่างชาญฉลาดของสมาคมผังเมืองไทย ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ปรากฏคำว่ากฎบัตรเชียงใหม่ ในที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเร็วๆนี้ โดยหยิบยกปัญหา เช่น ด้านผังเมือง ระบบขนส่งสาธารณะ การจราจร ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน กฎบัตรเชียงใหม่จะมีหลักในความร่วมมือตามข้อตกลงร่วมกัน ผู้ใดเสนอแผนต้องมีส่วนร่วมในการดำเนินงานนั้นๆด้วย และกรอบเป้าหมายของกฎบัตรจะมี 8 ด้านคือ สุขภาพ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ความปลอดภัยของที่อยู่อาศัย พลังงานสีเขียว อาหารปลอดภัยและอาหารท้องถิ่นบรรทัดฐาน ด้านศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่น โครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพสีเขียว และเศรษฐกิจสีเขียว การออกแบบที่อยู่อาศัย การมีพื้นที่สีเขียว สวนสาธารณะ หรือแม้แต่เกษตรสีเขียวที่ลดการใช้สารเคมี เพื่อการบริโภคปลอดภัย กระทั่งการปรับปรุงฟื้นฟูเมือง การส่งเสริมกระตุ้นให้มีจิตสำนึก รักหวงแหน ทรัพยากรธรรมชาติ แหล่งประวัติศาสตร์ที่พยายามชูเชียงใหม่สู่เมืองมรดกโลกให้ได้ กระบวนการต่างๆเหล่านี้ ทุกภาคส่วนต้องร่วมกันผลักดัน ขับเคลื่อนผ่านข้อตกลงที่กฎหมายเชียงใหม่กำหนดร่วมกัน ธัญรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน